สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่อง easyMom ยุพา easyMom กันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำตัว รีวิวของโฟมล้างหน้านะคะไฮยาลูรอนโฟมล้างหน้ากับ Hyaluron First Serum ของ Eucerin นะคะ ก็คือที่มาทำนี่ก็คือใช้มา 7 วันแล้วนะคะทุกคนเพราะว่ายังซื้อครีมที่เป็นเซ็ตแก้ฝ้าของเขามาด้วยงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำ แยกกันอีกต่างหากนะคะ แต่วันนี้จะมาทำ2ตัวให้ดูนี่ก่อน เพราะว่าใช้มาครบ 7 วันแล้วนะคะ ก็เลยตั้งใจจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันใช้ได้จริงได้ดีอะไรแค่ไหนเหมาะกับผิวอะไรยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัว First Serum นะคะ ให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวใช้ได้ทั้ง เช้าและเย็นเลยนะคะ ของเขาก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ แต่สำหรับตัวดิฉันเองที่ลองทดลองใช้มา 7 วันแล้วอ่ะก็ น่าใช้อยู่นะคะ ก็คิดว่าคงถ้าหมดแล้วก็คิดว่าคงจะซื้อมาใช้อีกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวโฟมล้างหน้าออกใหม่ของเขานะคะ เป็นโฟมล้างหน้าที่เนื้อนิ่มมากเนียนมาก แล้วก็เราจะไปทำการ ล้างหน้าให้ดูกันในห้องน้ำเลยนะคะ ไปเลยค่ะ นี่มาดูฟองของเขากันนะคะทุกคน นี่เลย ว่ามันฟู เนียนมากเลยนะคะ แล้วก็นุ่มมาก แต่ว่าใครจะเอาน้ำเนี่ยมาทำให้หน้าเปียกนิดนึงก็ได้นะคะ แต่ว่าดิฉันไม่ต้องการให้หน้าเปียกนะคะ ก็เลยจะเอาอันเนี้ย นี่เลย โปะลงไป หอมมาก หอมแบบอ่อนๆนะ มันก็จะค่อยๆซึมไปกับผิวเลยนะคะทุกคน แบบ เหมือนไม่มีอะไรอยู่บนหน้าเลยอะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำอุ่นนิดๆนะคะ ค่อยๆนวด ให้เขาซึมเข้าผิวได้ดีที่สุด นี่เลย คือมันไม่ทิ้งความแห้งตึงนะคะทุกคน เพราะว่า <coughs> เสียงก็ไม่มี เพราะว่าใช้ยี่ห้ออื่นมาหลังล้างแล้วมันจะแห้งตึงแต่ อันเนี้ยไม่มีเลย ไม่มีความรู้สึก แต่ว่ามีความรู้สึกว่าหน้ามัน ชุ่มชื่น หน้ามันนิ่ม มันลื่น ไม่ใช่มันลื่น มันลื่นขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเปรียบให้ดูนะคะว่าฟองกับยี่ห้อที่ใช้แล้วใช้ยังไม่หมดเลยเพราะว่าเราใช้แล้วหน้ามันตึงนะคะอันนี้ขวดของออยซลินตั้งอยู่นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาบีบฟองอันอื่นกัน อยู่นี่ เราจะให้ดูชัดๆนะคะว่าฟองของเขามันแตกต่างกันมาก อันนี้ยี่ห้อที่ใช้ไม่หมดเพราะว่ามัน ตึงแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยเวลาเราบีบออกมาอย่างเงี้ยมันจะแน่นฟองของเขาอันนี้ยี่ห้อเนี้ยมันจะแน่น นะคะ อันนี้เรามาดูของออยซลินกันนะคะเปื้อนไม่เป็นไรเนาะ นี่เลยของเขา มันเนียนมากอะทุกคน เหมาะกับคนที่ผิวบอบบางนะคะแล้วก็ผิวที่แพ้ง่ายแล้วก็เวลาหลังล้างหน้าแล้วมันแห้งตึงอย่างเงี้ย อันนี้ตัวดิฉันเองก็เลยมาเปลี่ยนเป็นตัวของยูเซอรีนนะคะก็คือแบบเวลาเราบีบแล้วเนี่ยฟองของเขามันจะ กระจายแล้วมันจะ ละเอียดแล้วก็ดูตอนล้างหน้าค่ะมันซึมหายเข้าไปในผิวเลยแต่อันเนี้ยมันจะแน่นหนึบ นะคะ แต่เราไม่สามารถบอกยี่ห้ออะไรได้นะเราไม่เอามาของเขามา ทำแบบนั้นนะคะแต่ว่าเราต้องการให้เปรียบเทียบฟอง กับที่เราใช้ของ ออยซลีนเขาอะนะคะว่ามัน สำหรับผิวของตัวดิฉันเองอะนะคะที่แพ้ง่ายแล้วก็จะเกิดอาการคัน แล้วก็ดูนะคะทุกคนเวลาหลังล้างหน้าแล้วอะ มันไม่แห้งตึงไม่มีความรู้สึกแห้งตึงเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตัวเซรั่มนะคะ นี่เลยเช็ดหน้ามาแล้วนะคะแล้วก็เห็นไหมคะทุกคนว่า มันใช้ดีมากชอบมาก โอเคเรามาต่อกันด้วยเซรั่มอันนี้เลยนะคะ ทดลอง2ตัวคู่กันมาจนครบ7วันแล้วนะคะทุกคน ก่อนที่จะไปใช้ชุดครีม แก้ฝ้านะคะ เขาจะมีความหนึบนิดๆนะคะทุกคนเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เขาอาจจะไม่ได้ซึมฟึบหายไปเลยแบบนั้นนะคะเราก็ต้องค่อยๆนวด อันนี้ก็คือFirst Serum นะคะของEucerin เหมือนกันนะคะ นี่เลยก็จะเป็น Hyaluron นะคะ เป็นของฟอยจิไข่ก็คือเป็น ให้ความชุ่มชื่นกับผิวอย่างมากเลยนะคะ คือใช้มา ครบ 7 วันแล้วเนาะก็เลยมาลองทำคลิปให้ทุกคนดู 2 ตัวนี่นะคะ อันนี้ก็เป็น ตัวใหม่ของเขานะคะ เป็นโฟมล้างหน้า เดี๋ยวจะลงราคาไว้ให้นะคะ 150 ml นะคะ อันนี้ก็ 30 ml นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เพราะว่าลอง2ตัวนี้มาก่อนที่ เราจะไปลงครีมชุดกันฝ้ากันนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนถ้าสนใจก็ไปลองหาซื้อกันมานะคะ เพราะว่าถ้าใครเป็นผิวแพ้ง่าย แล้วก็ผิวบอบบางก็คือจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าหน้าเรารู้สึกว่ามันระคายเคืองง่ายนะคะ แล้วใช้ครีมหรือโฟมล้างหน้าอะไรมาเนี่ยที่มันรู้สึกว่าหน้าหลังล้างหน้าแล้วมันแห้งตึงอะนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเหมือนเราเนี่ยเหมือนแบบถูกดึงเอาไว้แบบแล้วรู้สึกว่ามันแห้ง แต่อันนี้คือบอกเลย เพราะว่าตัวดิฉันก็ใช้เองที่ทำให้ดูในห้องน้ำนะคะ คือโฟมตัวนั้นยังใช้ไม่หมดเลย เพราะว่าเราใช้มาแล้วน่ะ มันรู้สึกว่ามันแห้งตึงแล้วมันจะออกคันๆ ถ้าหลังล้างหน้าเสร็จแล้วคือผิวเรามันแห้งมาก แต่อันเนี้ยให้ความชุ่มชื่นดีมากเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องของ easyMom กันมาตลอด แล้วก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ